สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Peel a Banana เกมนี้เป็นเกมที่คนไทยสร้าง วงเล็บสร้างเอง ใช่ ผมเนี่ยแหละสร้างเอง เป็นเกมที่เราทำอะไรไม่ได้เลยนะ นอกจากที่ว่าเราจะปอกกล้วย วิธีเล่นก็คลิกไปเรื่อยๆ จนกล้วยตกอย่างนี้ กล้วยตกอย่างนี้นับเป็นหนึ่งครั้ง มีรางวัลความสำเร็จให้นะ 1 10 1 เอ้ย 100 1,000 10,000 100,000 และ 999,999 ถามว่าเล่นเกมนี้ได้ประโยชน์อะไร บอกเลย ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะ แต่ว่าถ้าเพื่อความเพลินอะทุกคนลองดูว่าค่อยๆปอกอะนั่งดูกล้วยที่มันค่อยๆปอกแล้วค่อยๆตกอะมันเพลินไหมเราว่าเพลินมากนะ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆ นี่ เห็นไหมปอกมันเพลินแป๊บเดียว20แล้ว ไวมาก ใครเครียดๆจากงานนะก็ลองมาเล่นๆดูได้ ก็เกมนี้วางจำหน่ายบน Steam วันที่ 30 นี้ 30 เมษายนนะ ราคา 0.99 US ก็ประมาณ 30 บาทเนาะ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะ นี่คลิกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ ใครคิดงานไม่ออกก็ลองมานั่งดูกล้วยตกแล้วกัน หรือว่าใครคิดเครียดจากงานก็นั่งดูกล้วยตก ไม่มีอะไรทำก็นั่งดูกล้วยตก ตอนนี้ไม่มีเอฟเฟกต์เสียง ไม่มีอะไรใส่เข้าไปนอกจากแค่ตัวเกมแค่นี้ เดี๋ยวในอนาคตจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะ มาเดี๋ยวจะปอกไปจนถึง 100 นะ คอยดู นี่นะ แป๊บเดียว 80 แล้ว ถือว่าไวอยู่นะ แบบว่างๆไม่มีอะไรทำก็ปอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คิดว่า 1,000 ก็อยู่ไม่ไกลนะ เกมนี้มีระบบเซฟในตัวนะ ต่อให้ออกจากเกมที่แบบเรากดไว้เยอะแล้วเราไม่อยากแบบว่าเริ่มใหม่เนาะ เข้าเกมมามันก็จะอยู่ที่เท่าเดิมที่เราเล่นไว้เนาะ 900,000 ก็อยู่ที่ 900,000 อ่ะ โอเค อันนี้ครบ 100 แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอยากลองจับเวลาดูว่าใน1นาทีเราปอกกล้วยไปแล้วกี่อันก็สามารถกดรีเซ็ตได้ นี่ฟังก์ชันมีแค่นี้เลย โอเค ขอบคุณมากทุกคน แล้วเจอกัน